สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำนะคะ อาหารเสริมนะคะ ยี่ห้อ YanHeeVeggy Mix Plus นะคะ เป็นรุ่นนี้เลย ก็คือเราเนี่ยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบว่าถ่ายยากนะ ขี้ไม่ค่อยออกนะคะ แล้วแบบว่าสะสมอยู่ภายในร่างกายของเรานานๆนะคะ ก็แนะนำให้ทานตัวนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีส่วนผสมของผักบุ้งขิงแล้วก็มะขามนะคะ ก็คือแบบทานง่ายมากๆเลยนะคะ ลักษณะเม็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนมองเห็นไหมอ่ะ มันจะไหลอ่ะ อืม ก็แบบนี้เลยนะคะ ทานวันละ เอ่อ เช้ากลางวันเย็นนะ ครั้งละสองเม็ดหลังอาหารนะคะ สำหรับเรานะคะ คือปัญหาของเราเนี่ย ตอนแรกต้องบอกเลยว่า คือเป็นคนที่ถ่ายยาก แล้วเวลาออกมาเนี่ย ก็จะแบบแข็งแบบแข็งมากเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็สะสมมานานนะ แล้วทีนี้เรามีปัญหาในเรื่องแบบว่าถ่ายไม่ออก พอถ่ายปุ๊บก็แบบมันแข็งอะ แล้วเวลาถ่ายออกมามันจะมีเลือดออกมาใช่ไหมคะ ทำให้เราเนี่ยมองหาอาหารเสริมนะคะ ก็คือได้มาลองของยี่ห้อนี้นะคะ YanHeeVeggy Mix Plus นะคะ หลังจากทานไปแล้วหนึ่งเดือน เออ ไม่ใช่สิ ทานไปแล้วหนึ่งกระป๋องประมาณหกสิบเม็ดนะคะ ก็เช้ากลางวันเย็นเนี่ย พอ คือมันไม่ได้ถ่ายทุกวันนะทุกคน ก็คือแบบ สองสาม วันถ่ายที แต่ว่าเวลาถ่ายเนี่ย ก็จะนิ่มมากเลยค่ะ เออ อุจจาระของเรานะคะ ทุกคน มันก็แบบ เออ ทำให้แบบไม่มีเลือดออกมานะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องการขับถ่ายนะ อึแข็งหรือว่าสะสมหลายวันนะคะ แนะนำให้ทานตัวนี้เลยค่ะทุกคน ใช้ดีบอกต่อนะจ๊ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย